จริง ๆ แล้วอะที่เราแบบเถียงกันที่เราอะไรกันนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องอีโก้
อืม
อีโก้มากกว่าเหตุผลจริงๆด้วยซ้ำเราอาจจะเริ่มต้นจากเหตุผลจริงๆอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็พอสักพักนึงเราเริ่มรู้สึกว่าเราเราไม่อยากแพ้เขา
เออ
เออมันมันเป็นสิ่งนั้นเยอะเลย
ใช
พอพ่อเราเริ่มถอดอีโก้ออกไปก็เออจริงๆเขาพูดก็ make sense หลายอย่าง
เออ
อะไรเงี้ยใช่ครับมันก็เลยแบบค่อยๆปรับจูนกันไปแล้วก็ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ทะเลาะกันเลย
ดีมากเลยอ่ะอันเนี้ยที่พูดมาเพราะว่า
อืม
เพราะสุดท้ายคนมันถอดอีโก้กันไม่ได้
ใช่
คือกูไม่แคร์แล้วล่ะเหตุผลเป็นไงแต่กูแพ้ไม่ได้
อืม อืม ใช่
แต่รู้ไหมว่าคนที่สามารถถอดอีโก้ได้เนี่ยจริงๆอ่ะคือคนที่เคารพตัวเองสูงมากคือคนที่เคารพตัวเองต่ำอ่ะเขาจะขอโทษไม่ได้ผิดไม่เป็น
อืม อืม
ถูกป่ะเพราะว่าถ้าผิดแปลว่ากูนี่กูโง่กูไร้ค่ามันจะเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีค่าอยู่แล้วเออการที่ฉันจะฟังเออของเธอ work ว่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่ได้ทำให้ค่าเราลดไง
ครับ
เออครูครูจะแบบบอก นักเรียนทุกคนเงี้ยว่าแบบ ถ้าคุณเคารพตัวเองสูงเท่าไหร่นะอีโก้คุณจะน้อยลงเท่านั้นแต่ถ้าคุณเคารพตัวเองต่ำอ่ะ
อืม
คุณจะอีโก้มากเพราะคุณจะ
อืม อืมอืมอืม
ขาดความนับถือตัวเองฉะนั้นคุณจะแพ้ไม่ได้เลย
อืมอืม
ในทุกสังเวียนเนาะ